ดวงชะตาของชาวกันในช่วง 1-15 มีนาคมนะคะมีดาวพระเกตและดาวราหูโคจรมาพบกันในฝั่งตรงข้ามนะเรียกว่ามะเร็งตัวตนของชาวกันนะคะส่งผลอย่างไรในภาพรวมนะเมื่อดวงดาวไปอยู่ภพตรงกันข้ามกับตัวตนหลายๆดวงในช่วงนี้นะคะท่านใดลัคนาราศีกันรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15กันยายนถึง14ตุลาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกมีนาคมนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตนะคะโคจรมาพบกับดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริของชาวกันนะคะเป็นจุดที่ดวงดาวมากระตุ้นนะส่งผลให้ราหูก็มีกำลังแรงยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะดาวที่มีกำลังแรงอีกดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะคะยังคงเป็นมหาอุดอยู่ในภพปุตตะนะคะเป็นช่วงที่ชาวกันมักเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะในเชิงเรื่องเยาวชนเรื่องเด็กๆลูกๆหลานๆนะคะเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงการลงทุนหรือริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะเรียกว่าเกี่ยวข้องทางตรงทางอ้อมนะกับเรื่องเหล่านี้มากหน่อยนะคะเนื่องจากกำลังของดวงดาวค่อนข้างสูงนะคะนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะมรณะอยู่ในเรือนปุตตะนะคะเป็นจังหวะมีความเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะบางทีเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมนะคะเรื่องการจบลงของสัญญาบางอย่างก็ส่งผลให้ต้องต่อสัญญาใหม่หรือเป็นเรื่องของการจบวาระของอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ส่งผลให้ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวกันไปนะคะเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในเชิงลูกหลานก็ได้นะเช่นอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะบางท่านลูกหลานอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงการงานการเรียนการศึกษาต่างๆนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวกันก็จะมีสภาวะเกี่ยวข้องกับเรื่องการปรับตัวรวมทั้งเรื่องคนต่างวัยในช่วงนี้มากหน่อยนะคะสำหรับดวงดาวในช่วงนี้นะคะเรียกว่าจะส่งผลให้ชาวกันก็จะมีหลายสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขปัญหาบุตรหลานบริวารนะคะเรื่องงานการที่ต้องแบกรับนะช่วงนี้มีลักษณะดวงดาวประจำตัวนะคะก็คือดาวพุธในช่วงวันที่3มีนาคมไปจะมีกำลังเรียกว่าไม่ค่อยดีในรอบปีนะเรียกว่าส่งผลในเชิงการงานด้วยเพราะว่าเป็นดาวเดียวกับตัวตนนะคะ ไม่ดีในเชิงเรื่องการทำงานนะต้องระมัดระวังในเชิงสื่อสารนะเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเชิงประสานงานเชิงคำพูดนะคะชาวกันช่วงนี้มักจะผิดพลาดตกหล่นได้บ่อยนะโดยเฉพาะเรื่องเอกสารการรับออเดอร์การนัดหมายต่างๆนะคะช่วงนี้ก็จะมีจังหวะ เลทเลื่อนล่าช้านะคะหรือทำอะไรถ้าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆช่วงนี้ก็ต้องตรวจทานเยอะขึ้นนะคะ ดาวคู่เส้นศัตรูนะคะไปอยู่ในภพเรือนอริในช่วงเดียวกันด้วยนะก็ส่งผลในเชิงเงินทองผลประโยชน์ช่วงนี้นะคะ จับจ่ายใช้สอยมากหน่อยบางทีก็หาได้มากนะมีจังหวะเงินเข้าแต่อย่างไรก็ดีมักมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะการทำงานช่วงนี้นะคะหากเป็นงานละเอียดงานยากงานที่ต้องอดทนแบกรับหรือไม่ค่อยอยากทำเนี่ยมักจะมีเข้ามาให้ทำนะดังนั้นในช่วงที่เงินทองบางทีก็หามาได้จากเรื่อง ความสลับซับซ้อนความอดทนนะหรือว่าเหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะเรียกว่าถ้าไม่ท้อถอยแล้วก็มีเรื่องของความอดทนความต่อสู้นะเรื่องเงินทองช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาได้มากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะดาวปุตตะเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกับเรื่องเงินนะก็เป็นเรื่องของลูกหลานบริวารเจริญก้าวหน้าบางทีใช้เงินลงทุนทางการเรียนการศึกษานะคะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องสัตว์เลี้ยงบางท่านนะเป็นเรื่องสุขภาพบ้างหรือรายจ่ายด่วนๆจากเรื่องภาระดูแลต่างๆนะคะ อย่างไรก็ดีบางส่วนนะไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายแต่บางครั้งก็เป็นการจ่ายเพื่อจิตใจนะก็คือเป็นเรื่องความเป็นห่วงเป็นใยความรักความชอบความเสน่หาหรือเป็นหน้าที่ที่ยินดีแบกรับก็เป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะดาวพระเกตุช่วงนี้นะคะมะเร็งตัวตนส่วนหนึ่งชาวกันมักจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับในเชิงงานด่วนๆได้นะบางทีก็เป็นเรื่อง หน้าที่รับผิดชอบที่มีเข้ามาแบบให้เตรียมตัวน้อยนะบางทีเป็นเรื่องงานสังคมงานบุญงานบวชงานแต่งหรืองานที่ต้องใส่ซองต่างๆนะคะงานในเชิงช่วยเหลือต่างตอบแทนบางทีก็มีเข้ามาบ่อยขึ้นนะส่งผลช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยๆกับเรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องราวทางสังคมได้นะคะ ดวงดาวยังชักนำคนลักษณะแปลกๆเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ลูกค้านะคะคนที่จุกจิกจู้จี้เป็นพิเศษคนที่หายไปนานนะหรือคนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอในช่วงนี้บางทีก็กลับมาเจอกันนะคะมาได้ทั้งรูปแบบส่งเสริมนะหรือบางครั้งก็มาทำให้เดือดร้อนรำคาญใจก็เป็นได้นะคะสำหรับอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนื่องจากเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะที่ส่งผลกับชาวกันก็คือดาวราหูกับดาวพุธนะคะมะเร็งตัวตนในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะคะบางท่านช่วงนี้ผิดใจกันง่ายด้วยเรื่องผลประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นในสเกลเล็กก็ลูกค้าอาจจะ สั่งของปลายทางแล้วไม่รับนะคะเรื่องของการ มีปัญหาในเชิงขนส่งก็ได้นะมีอุปสรรคในเรื่องขนส่งการนัดหมายล่าช้าเลทเลื่อนนะคะเรื่องของการมีในเชิงกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะในเชิงคดีความที่ต้องไปเกี่ยวข้องช่วงนี้ก็อาจเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นช่วงนี้ทำธุรกิจธุรกรรมใดๆถือว่าให้รอบคอบกว่าปกตินะคะสำหรับช่วงนี้ดวงดาวเนี่ยมีเป็นคู่ศัตรูหลายจุดนะนอกจากนี้ยังอยู่ในภพเรือนอริของชาวกันแล้วก็กระตุ้นหลายส่วนด้วยนะคะ เรื่องของมิจฉาชีพนะคะเรื่องของ เอกสารข้อมูลที่ไม่เป็นจริงนะก็อาจจะต้องระวังนะในเชิงใครลงทุนนะหรือว่าใช้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะช่วงนี้ต้องเช็คแหล่งที่มานะว่ามันเป็นข่าวจริงไหมนะบางทีได้รับข่าวหลอกข่าวลวงหรือข่าวลือก็ได้นะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์สื่อสารนะคะช่วงนี้อาจมีจังหวะ สื่อสารไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในเชิงการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้อยู่มีลักษณะรวนนะทำให้ต้องมีการใช้จ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมต่างๆนะคะอย่างไรก็ดีช่วงนี้ดาวพระเกตุนะคะเล็งมาที่ตัวตนสัมพันธ์กับลัคนานะคะ ส่งผลให้ช่วงนี้นะเรื่องของการทำบุญไหว้พระมาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะบางทีเป็นเรื่องของ เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับงานบุญงานบวชสายมูนะหรือว่าเรื่องของกัลยาณมิตรนะที่มาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆบางทีก็มีเข้ามาโดยไม่คาดคิดได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะ ชาวกันจะมีดาวไปรวมอยู่ในเรือนของคู่ครองหลายดวงนะบางทีก็การแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆมาจากทางเรื่องคู่ครองนะส่งผลให้ไปเกี่ยวข้องกันเยอะบางทีก็เป็นกิจกรรมทั่วๆไปนะคะบางทีก็เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาหรือบางคนไปเกี่ยวข้องกันในเชิงปัญหาเอกสารนะเรื่องการสื่อสารต่างๆช่วงนี้พูดคุยกันเองก็ต้องระมัดระวังทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายด้วยนะคะ เป็นจังหวะเรื่องบุตรหลานบริวารนะถือว่าจะไปเป็นคู่เส้นศัตรูกับเรื่องเงินนะคะดังนั้นก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายบ่อยหน่อยนะบางทีก็จุกจิกบางทีก็เป็นเรื่อง นู้นนี้นั้นนะคะที่เข้ามาส่งผลให้มักมีเรื่องของ ภาระดูแลนะเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารคนต่างวัยนะคะบางครั้งรวมไปถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะการเสียเงินมาจากเรื่องของสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงก็ได้เช่นเป็นความเดือดร้อนในเรื่องบ้านช่องบ้านเรือนนะคะ สำหรับชาวกันที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะช่วงนี้ดาวสังคมแวดวงเป็นมหาอุดนะคะอย่างที่บอกบางทีเกี่ยวข้องกับคนเยอะขึ้นนะด้วยกิจกรรมต่างๆการเข้าสังคมนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวมีคู่ศัตรูหลายจุดนะอยู่ในจุดที่ไปช่วยเหลือใครก็ต้องเอาแต่พอดีนะคะบางทีไปเดือดร้อนด้วยเรื่องของคนอื่นนะหรือไปแบกรับเรื่องราวของคนอื่นส่งผลให้เดือดร้อนทุกข์ใจได้ด้วยนะคะ สำหรับในเชิงเรื่องความรักการคบหานะคะดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนคู่ครองเพศตรงข้ามค่อนข้างหลายดวงนะรวมทั้งดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะก็คือความรักครั้งใหม่การก่อกำเนิดความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะคะก็ไปเจอคู่ศัตรูอยู่ในภพอรินะคะ บ่งบอกว่ามันมีอุปสรรคในเชิงการคบหาได้บางทีก็เรื่องเงินนะหรือว่าเรื่องผลประโยชน์นะคะหรือมีบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยลงตัวนะเนื่องจากดวงดาวมันขัดกันอยู่หลายส่วนนะคะเป็นช่วงที่ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจก็ได้นะหรือว่า ดูไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะคะเพราะดวงดาวเหล่านี้เป็นดวงดาวโคจรกันในแบบรายเดือนนะเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงดาวชุมนุมนะคะบางทีมันมีเหตุปัจจัยส่งผลไม่ลงตัวได้หลายอย่างก็รอเวลาที่ดาวขยับเคลื่อนย้ายนะก็อาจจะมีความคืบหน้าในจุดอื่นเข้ามานะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะดาวประจำตัวมีกำลังไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ก็ถือว่า เรื่องปฏิภาณไหวพริบนะคะมันก็จะงงงหลงหลงลืมลืมได้นะความคิดอ่านก็ช้าๆหน่วงๆได้นะคะส่งผลบางทีก็ อาจตกหล่นผิดพลาดในเชิงตัวเลขเอกสารได้ง่ายเป็นช่วงที่ใช้สตินะในเรื่องการงานต่างๆนะคะมีเหตุให้เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะบางทีก็เป็นหวัดหรือบางท่านนะมีช่วงในเรื่องของการทำฟันต่างๆส่งผลให้รับประทานอาหารไม่สะดวกนะคะบางท่านรู้สึกนอนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอนะได้รับมลภาวะทางเสียงนะคะหรือมีเหตุให้คิดอ่านส่งผลให้ พักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่นะคะ มีหน้าที่ภารกิจที่ทำในช่วงกลางคืนมากขึ้นนะบางทีเป็นงานล่วงเวลานะคะ หรืองานที่ทำในช่วงกลางคืนส่งผลเรื่องการกินอยู่การปรับตัวนะก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันนะคะ ในช่วงที่ดวงดาวส่งผลหลาย ๆ ดวงนะรวมทั้งเพิ่มความมีสติรอบคอบกับในทุกๆ เรื่องของชีวิต โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวกันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ